การพยากรณ์เนี่ยผมว่ามันอยู่ในรากเหง้าของวิถีการใช้ชีวิตของมนุษย์ทั่วโลกอยู่แล้วครับ ประเทศไทยมีศาสตร์พยากรณ์ใหม่ที่มีความแม่นยำไม่แพ้ชาติใดในโลก สวัสดีครับ ผมอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะครับ ผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมยานนะครับ จริงๆแล้วโหราศาสตร์ทุกศาสตร์มันมีความแม่นยำอยู่ และมีหัวใจหลักของแต่ละศาสตร์เนี่ย ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่การอธิบายในการเอาศาสตร์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลายมือ การดูฮวงจุ้ยนะฮะ การดู numerology หรือเลขศาสตร์สากลอะไรต่างๆ ลัคนานะครับ หรือการดูดวงตามวันเดือนปีเกิดพวกนี้มันมีวิธีการและหัวใจของเขาอยู่ ฉะนั้นเนี่ยผมจึงเก็บองค์ความรู้ของโหราศาสตร์เนี่ยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยมาอธิบายด้วยศาสตร์ง่ายๆ ด้วยจากการใช้รูปภาพ โดยเอาตัวละครในวรรณคดีไทย นิทานพื้นบ้าน รวมถึงเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยคุ้นเคยเนี่ยมาอธิบายทำให้พรหมยานพยากรณ์เนี่ยจึงเกิดเป็นศาสตร์ใหม่ที่มีความง่ายดายต่อการพยากรณ์และมีความแม่นยำอีกกรณีหนึ่งด้วยครับ ศาสตร์นี้ถูกคิดค้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะฮะ แล้วก็เขียนหนังสือเสร็จเนี่ยตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็พิมพ์เผยแพร่ทั่วประเทศ ปัจจุบันนี้ถ้านับอายุของการเผยแพร่ศาสตร์พรหมยานพยากรณ์เนี่ยก็ สิบหก ปีเต็มครับ คือพรหมยานพยากรณ์ถือว่า ได้รับการยอมรับในวงการโหราศาสตร์ แล้วก็การในวงการดูดวงมากมาย ที่สะสมประสบการณ์ แล้วก็เรื่องการยอมรับในวงการต่างๆเนี่ยมามากกว่า สิบหก ปี ผมเชื่อว่ามันกระจายไปทั้งในและต่างประเทศแล้ว เพราะว่าส่วนตัวนอกจากผมดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ผมก็ยังเผยแพร่ศาสตร์พรหมยานด้วยการสอนให้คนเนี่ยสามารถนำไปดูดวงได้ แล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้ ปัจจุบันมีลูกศิษย์ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะฮะ การดูดวงนั้นมันเหมือนการรักษาใจ คนถ้าป่วยก็ต้องไปโรงพยาบาล การไปหาหมอเนี่ย มารักษาร่างกาย ฉะนั้นหมอก็ไม่เลือกเพศ ชาติ ศาสนา โหราศาสตร์ก็เหมือนกันครับ เมื่อคนเรามีความทุกข์ใจและกังวลกับเรื่องในอนาคต คนทั้งในและต่างประเทศต่างเชื้อชาติต่างศาสนา ก็นำมาสู่เรื่องของการพยากรณ์และการทายทัก การพยากรณ์เนี่ยผมว่ามันอยู่ในรากเหง้าของวิถีการใช้ชีวิตของมนุษย์ทั่วโลกอยู่แล้วครับ เราต้องเปิดใจ เพราะถ้าเกิดคุณมองว่าโหราศาสตร์เป็นเรื่องที่งมงายไร้สาระเมื่อไหร่ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จในประเทศนี้ และในโลกนี้จึงให้ความสำคัญกับการพยากรณ์หรือวิชาโหราศาสตร์กันมากมาย ซึ่งผมก็ยังพยายามจะเปิดโลกทัศน์ให้คนเปลี่ยนมุมมองความคิดว่าโหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเส้นทางแห่งความผิดมิจฉาทิฏฐิ แต่เป็นเรื่องที่คนเราเมื่อศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ยมันสามารถนำมาใช้เตือนสติ ทำให้เราเกิดมีสติสัมปชัญญะในการตัดสินใจในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างมีปัญญาและไม่ประมาทในทุกขั้นตอนของการใช้ชีวิต คือเราต้องเข้าใจนะว่าตอนนี้โลกเราเป็นโลกของออนไลน์ แล้วก็เป็นสากลทั่วโลกหมดแล้ว คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขามีความ กระหายอยากได้ใคร่รู้ในเรื่องโหราศาสตร์ ในเรื่องของการ ทำบุญในเรื่องของสายมูเนี่ยมาก เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยต้องเข้าใจว่าวัดวาอาราม สถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้มีมากมายเหมือนประเทศไทย ศาสตร์ต่างๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสายมูความเชื่อการปฏิบัติธรรมเนี่ยคนที่นู่นให้ความสนใจมากจริงๆ โหราศาสตร์ ถ้าพูดในเรื่องของศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของศาสตร์สากล เราต้องยอมรับว่าต่างประเทศเองก็มีโหราศาสตร์ ของประเทศแต่ละประเทศนั้นเฉพาะเหมือนกัน จีนก็มีฮวงจุ้ย ต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดศาสตร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือเลขศาสตร์หรือ numerology เนี่ยต่างประเทศเขานับถือเรื่องตัวเลขกันมามากมาย เช่นเขาจะมี lucky number สิบสาม อย่างเงี้ยเป็นเลขอาถรรพ์เขาก็เขาก็จะมาใช้เลขนี้เป็นหลักเห็นไหมฮะฉะนั้นความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์ทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยมันเป็นรากเดียวกัน มนุษย์เนี่ยกลัวเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มนุษย์ปรารถนาอยากจะรู้ร่วงรู้อนาคตและ การใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท ฉะนั้นศาสตร์พวกนี้ผมถือว่าทั่วโลกอ่ะเขายอมรับว่ามันสามารถตอบสนองในเรื่องการพยากรณ์เกี่ยวกับชีวิตดวงชะตาและก็สังคมโลกได้ นักพยากรณ์ของทั่วโลกมีมากมายนะที่ดังๆนอสตราดามุสอย่างเงี้ยครับคนจีนอย่างเงี้ยก็จะมีคัมภีร์อี้จิง ศาสตร์ไพ่พรหมญาณเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโหราศาสตร์ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้คนเราเนี่ยสามารถดูดวงได้ไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตาม พรหมญาณพยากรณ์ดังจากการที่หนังสือ หนังสือพรหมญาณพยากรณ์นี่แหละเป็นตัวเปิด ให้คนทั่วคนไทยและคนทั่วโลกรู้ว่าประเทศไทยมีศาสตร์พยากรณ์ใหม่ที่มีความแม่นยำไม่แพ้ชาติใดในโลก เคสการทำนายการเกิดโควิด สิบเก้า ตอนปี สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ที่ผมพยากรณ์ชัดเจนไว้ว่าจะมีการเกิดคลัสเตอร์ใหญ่ ที่เกิดในแหล่งอโคจรกินดื่มเที่ยว ซึ่งตอนนั้นคลัสเตอร์ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ทองหล่อเนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่ทั่วประเทศเลยทำให้ไพ่พรหมญาณเนี่ยมีคน search หาว่าคนที่เป็นคนเขียนหนังสือคนที่เป็นคนพยากรณ์เนี่ยคือใคร อันดับแรกเลยนะครับผมเขียนหนังสือขึ้นมาแล้วเป็นตำราโหราศาสตร์ที่มีความ สมบูรณ์ในเรื่องของการพยากรณ์อีกวิชาหนึ่งหรือศาสตร์แขนงหนึ่งชื่อว่าหนังสือพรหมญาณพยากรณ์ฉะนั้นง่ายสุดเลยถ้าคุณอยากจะรู้พรหมญาณพยากรณ์คืออะไรไปหาศึกษาค้นคว้าในหนังสือพรหมญาณพยากรณ์จริงๆหาซื้อได้ตามร้านเซียดบุ๊กทุกสาขาและหนังสือชั้นนำทั่วประเทศคุณสามารถ search ใน Google คำว่าพรหมญาณเนี่ยจะขึ้นมามากมายมหาศาลเลยคุณสามารถไปศึกษาไปเรียนรู้ไปพิสูจน์ความแม่นยำกับการดูดวงกับลูกศิษย์ผมเนี่ยทั่วประเทศและทั่วโลกได้ในส่วนตัวผมเองผมก็มีเพจมี Facebook นะครับแล้วก็มีการไลฟ์สดในช่องทางของอาจารย์พรหมญาณ Official ซึ่งคุณสามารถติดตามได้และสามารถพิสูจน์ความแม่นยำได้เช่นเดียวกัน